สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบีเหมือนเดิมเลยค่ะ ในหน่วยที่เท่าไหร่คะ ในหน่วยที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เรื่องที่ สาม นั่นเองค่ะ เด็กๆ หยิบใบงานของเด็กๆขึ้นมาค่ะ เรื่องที่สาม เราจะเรียนเรื่องสีกับวันในหนึ่งสัปดาห์ อ่า ในหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะเด็กๆ มีเจ็ดวันนั่นเองค่ะ วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า และวันเสาร์สีม่วง ครบเจ็ดวันหรือยังคะเด็กๆ อ่า เรามาดูใบงานของเรากันเลยค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆสนทนากับผู้ปกครองถึงชุดที่ใส่ในแต่ละวันโดยดูจากสีของวันในหนึ่งสัปดาห์ แล้วเปรียบเทียบราคาของชุดแต่ละชุด โดยการเขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยม เขาให้เราเปรียบเทียบค่ะ ในราคาชุดใช่ไหมคะเด็กๆ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเครื่องหมายเท่ากับค่ะเด็กๆคะ คุณครูกิ๊กสอนไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเครื่องหมาย อ่า เด็กๆคงจำได้ค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะเด็กๆ หมวก สีเหลือง ราคาเท่าไหร่คะเด็กๆ เก้าสิบเจ็ด ใช่ไหมคะเด็กๆ และหมวกสีแดงข้างหลังเท่าไหร่คะเด็กๆ เก้าสิบสาม เราจะใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ อ่า เยี่ยมมากค่ะ เครื่องหมายมากกว่า อ้าปากไปทางหมวกสีเหลืองนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง เสื้อ เสื้อสีชมพู ราคา เก้าสิบห้า และสีเขียวเท่าไหร่คะ เก้าสิบแปด เราจะใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เครื่องหมายน้อยกว่า หันปากแหลมไปทางไหนคะเด็กๆเสื้อสีชมพูนั่นเองค่ะ และต่อไปข้อที่สาม กางเกงสีส้มเท่าไหร่คะ เก้าสิบสี่ และกางเกงสีฟ้าคือ เก้าสิบเอ็ด เราจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ มากกว่าค่ะ หันไปทางกางเกงสีฟ้า โอ้โทษค่ะ สีส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสี่ถุงเท้าสีม่วงเก้าสิบแปด และถุงเท้าสีส้มเก้าสิบแปดเหมือนกันใส่เครื่องหมายอะไรนะ เครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง และข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆคือผ้าพันคอ เก้าสิบสองและ เก้าสิบหก เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆอ่าเครื่องหมายน้อยกว่าไปทาง ผ้าพันคอสีเหลืองนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายเด็กๆเปิดใบงานหน้าต่อไปค่ะเด็กๆ เรื่อง สีโทนร้อนกับความรู้สึก เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีโทนร้อนจะมีสีอะไรบ้างสีโทนร้อนจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีส้ม และสีม่วงแดงค่ะ ถ้าเราอยู่ในห้องที่มีสีส้มหรือสีแดงนานๆจะทำให้เรารู้สึกร้อนค่ะเด็กๆและผลไม้ที่มีโทนสีนี้ก็คือแอปเปิ้ลมะเขือเทศหรือสตรอเบอรี่ค่ะ เรามาดูใบงานของเราค่ะเด็กๆ เด็กๆผสมคำสระเอา แล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เขาบอกให้เด็กๆผสมสระอะไรคะสระเอาค่ะเด็กๆเรามาดูข้อแรกค่ะ ข้อแรกคือ งอ เอาเงาใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ อ่าต่อไป ข้อสองคือ หอ เอา เหา ข้อสามค่ะ กอเอาเกา ต่อไปค่ะข้อสี่คือหอเอาเผา และข้อสุดท้ายค่ะคือ ขอเอาเขา อ่าง่ายไหมคะ เด็กๆเรามาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบค่ะ งอเอาเงา หอเอาเหา กอเอาเกา ผอเอาเผา ขอเอาเขา อ่าคุณครูฝากให้เด็กๆอ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ ส่วนใบงาน เรื่องที่ห้า และ ใบงานท้ายหน่วยคุณครูฝากให้เด็กๆทำในช่วงวันหยุดนะคะเด็กๆแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ